อูบูมนะครับ
ครับผม
อันนี้โจทย์นะครับเอ่อจะมีฉากฉากหนึ่งให้คุณดูก่อน
ครับ
นะครับผมเป็นฉากจาก อี พี สิบสอง นะครับอ่ะไปยืนดูได้เลยครับจะได้เห็นว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
อืม
นี่คือโจทย์นะครับอ่ะเดี๋ยวดูก่อนฉากนี้ครับทีมงานฮะมาเลย
เก้ากลัวเสียพี่ไปอ่ะ เก้าก็ กลัวแพ้รักแรกของพี่ด้วย
ก้าวไม่ได้แข่งกับใคร แล้วก็ไม่ต้องพยายามเอาตัวเองไปเทียบกับใคร เพราะว่าก้าวชนะทุกคนตั้งแต่วันที่พี่ตัดสินใจเลือกก้าวแล้วนะ
มันจะฮอปนะ
นี่
คำถามยังไม่ได้บอกเลยฮะ
อ๋อ
คำถามถามว่านะครับ
ครับผม
ฉากที่คุณจุ๊บกันเมื่อกี้นะครับ ระหว่างขนตากับปากโดนอะไรส่วนไหนก่อนฮะหยอก อันนี้หยอกอ่ะถามยังไม่บอกโจทย์แล้วกัน ความรู้สึกตอนเล่นฉากนั้นเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกเกรงครับ
ทำไมถึงเกรงฮะ
เพราะว่าตอนแรกมันเอ่อมันจุ๊บไม่ได้ครับมันก้มไม่ได้
ก้มไม่ได้
เพราะ
เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างที่จะ
ติดพุงหรือเปล่าพี่
ต่ำลงไปนิดนึงครับ
อ๋อมันต่ำก้มยาก
ตอนแรกไม่มีหมอนรองแล้ว
อ๋อใช่ใช่
นอนตักครับตอนแรกนอนตัก
เออ
ใช่
อ่ะพี่อู๋แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
เก่งเหมือนกันครับ
เออ
มันคือต้องมันต้องนอนตักเขาอย่างเงี้ยซึ่งขาเราขาเรามันก็เอาขึ้นมาตรงโซฟาไม่ได้ คือภาพมันก็จะแปลกๆหน่อย เราก็เลยต้องเอาเออใช่ใช่มันจะดูสบายเกินไป
มันจะดูสบายไปเนาะ
เราก็เลยต้องเอาขาลงล่างอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็นอนลงไปปวดเอวครับผม
<laughs> สิ่งที่จำได้จากฉาก
ปวดเอว
<laughs> นะเป็น position มันแบบว่าไม่ค่อยสะดวกเออแต่สุดท้ายมันก็ก็ไปถึงเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่แล้วก็นุ่มนุ่มดีนุ่มนุ่ม
หมายถึงโซฟาเหรอครับ
ใช่ใช่โซฟานุ่มดีครับผม
อ๋อนะฮะ
แล้วก็ขนตาเข้าปาก
นั่นไม่ใช่คำถาม
เอาเหรอ
ยังไม่ใช่คำถามครับอ่ะมาถึงคำถามแล้วนะครับ
ที่นี่ยังไม่ถามอยู่แล้วครับ
นี่เพิ่งถามครับคำถามถามว่านะครับ
ครับผม
ในฉากเมื่อสักครู่ที่คุณเล่นกันนะครับมีหนังสือวางอยู่บนโต๊ะกี่เล่มฮะ
ขอเบิกไว้บอร์ดครับ
ไม่
อ่ะเหรอไม่จริงจังขนาดนั้นเหรอ
ไม่ต้อง แค่แค่นิดเดียวนิดเดียวอ่ะ
อ่ะ
ได้สังเกตไหมนอกจากดูปากดูอะไรกันแล้วได้ดูไหมว่าบนโต๊ะมีอะไรบ้าง
เอ่อ อูอาจจะมองไม่เห็น เพราะว่าอูเงยหน้าขึ้นไปคนที่เห็นน่าจะเป็นพี่บูมครับผมเชิญฮะ
อ้าวเหรอเลยเหรอ
เออ
ตอบตอบว่าในฉากเมื่อกี้มีหนังสืออยู่กี่เล่มฮะ
เออรู้พี่จำได้ วันพันเล่มถึงป่าวะพี่
ในฉากเมื่อกี้เหรอครับ
เนี่ยที่ที่บนโต๊ะบนโต๊ะ
บนโต๊ะน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ
ยืนยันคำตอบนี้เพื่ออยู่ จี เอ็ม ที วี ต่อไปฮะ
เอ่อ
เล่นจริงจัง เล่นจริงจัง
อันนี้ตอบผิดนี่เหมารวมไหมฮะ
ไปหมดไหมฮะ
อ่ะตอบว่า
อ้าวเนี่ยพานอกเรื่อง
สี่เล่มสี่เล่ม
ลืมคำตอบแล้ว
สี่เล่มอะ
เฮ้ยคุณชัวร์ปะเนี่ย
ไม่ชัวร์แต่ว่าตอบไปก่อนมันจะได้ดูฉลาด
อูตอบอูตอบว่าสี่เล่มบูมคิดเหมือนอูไหม
ครับ
ผมคิดต่าง
คิดต่าง
ครับผม
งั้นอูคิดถึง
คิด
เอาเอาเป็นว่าผมตอบสี่เล่มด้วยแล้วกันสี่เล่มเลยสี่เล่มเลย
นะครับสี่เล่มนะ
ครับผม
สี่เล่มนะฮะอ่ะเชิญไปยืนตรงนั้นฮะเดี๋ยวเราเปิดให้ดู
อ๋อรับชมอีกหนึ่งรอบ
รับชมแฟนๆ
อ๋อ
ทุกคนโฟกัสที่หนังสือนะครับ
ได้ แฟนๆคิดว่ากี่เล่ม How many books? How many books?
สี่จุดห้า
ก็
เล่ม
สี่จุดห้า เล่มใครฉีกหนังสือไปครึ่งหนึ่ง
คิดเอางี้คิดว่าถูกไหมคิดว่าถูกไหม คิดว่าผิดอ่ะเฉลยครับมีหนังสือ
อ่ะถ้าอ่ะถ้าสมมติถ้าตอบผิดเดี๋ยวให้พี่จูเนียร์มาวิดพื้นตรงนี้นะเนี่ยเอามาเอามา
อ่าได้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 ยอมยอมเลย
อ่ะดูดู
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สอง
ดูเอ้า
คำตอบที่ถูกต้องสองเล่มนะฮะโอ้บูมอะไรฮะ
เฮ้ย จริงๆมันสี่เล่มนะพี่มันกระท้อนกระจก
ใช่ เพราะเพราะกระจกมันสะท้อน สี่เล่มจริงๆสี่เล่มจริง
ใช่ไหม อ่ะแต่ว่าเมื่อกี้ตอบผิดพี่จูเนียร์มาวิดพื้นมันไม่ไม่อยากทำเท่าไหร่หรอก
มามามา
โอ้
ทำไมกูโดนตลอดเลยวะ
จังหวะสบตาพอดีเมื่อกี้
โดนอ๋อโอเค
นะฮะอ่ะก็ถือว่าตอบผิดนะครับมีอยู่สองเล่มนะครับผม
สองเล่มครับผม